สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ BFC ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับนุกอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่เดิมนะคะ โกดังเก็บรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้ววันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ เป็นล็อตเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยทุกคันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูตัวเตี้ยอยู่ วันนี้เติมมาแล้วหลายคันมากๆนะคะ ใครที่รออยู่รีบเข้ามาดูรถเลยนะคะ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะที่จะมาทำรีวิวนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Toyota Hilux Revo นะคะ ตอนนี้เติมมาหลายคันนะคะ เป็นสเปคโฉมปี 2016 นะคะ Double Cab 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ 2.4 ตัว E นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลย สีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินมาหลายคันนะคะ สีบรอนซ์เงินสีสวยดูแลง่ายนะคะ ราคานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 465,000 บาทนะคะสำหรับใครที่รออยู่รีบมาดูรถเลยนะคะ มีตั้งแต่ไมล์หลักหมื่นหลักแสนนะคะ ก็มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูแต่ละคันกันเลยนะคะว่ามีออปชันอะไรนะคะที่น่าสนใจกันบ้างมาเริ่มจากคันนี้เลย สำหรับคันนี้นะคะเป็นโฉมปี 2016 นะคะ ก็จะเป็นสเปคเดียวกันทั้งหมดนะคะ ที่จะมาทำรีวิวแตกต่างกันน่าจะเป็นด้วยเรื่องของเลขไมล์นะคะ แล้วก็บางคันจะมีในส่วนของ Carry Boy มาด้วย นี่สำหรับคันนี้นะคะปี 2016 2.4 ตัว E Double Cab นะคะ ในราคาเพียงแค่ 495,000 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีประตูตัวเตี้ย มาพร้อมไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้ มีล้อแม็กอลอยนะคะ มาพร้อมเลยสำหรับคันนี้สวยๆเดิมๆ โลโก้รถมาครบหมดนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกข้างเป็นโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมเรียบร้อย กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ กระจกเดิมๆทุกบานนะคะ รถเพิ่งเข้ามาที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ ยังไม่ได้ทำสปาหรือปรับสภาพรถใดๆทั้งสิ้นนะคะ อาจจะเลอะๆนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะไมล์น้อยด้วยนะคะ 62,000 กว่ากิโลนะคะ ถือว่า น่าจะไมล์น้อยสุดแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ คันนี้ 495 นะคะ 495 สภาพนี้เลย สวยๆ เดี๋ยวเราทำสปาปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ พี่จะได้รถเหมือนใหม่นะคะ เหมือนรถใหม่ไปใช้งานเลยนะคะ แต่วันนี้ถ่ายให้ดูกันสดๆ สภาพตอนรถเข้าเป็นประมาณนี้นะคะ ภายในเป็นโทนสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธสมาร์ทโฟน ได้หมดสั่งการด้วยเสียงได้มาพร้อมเกียร์ manual นะคะ แอร์เป็นอนาล็อกฟังวิทยุ FM AM เครื่องเล่น CD ได้หมด เชื่อมต่อ USB AUX ได้นะคะ เบาะผ้านะคะ เบาะเดิมแท้โรงงานเลย สวยๆ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาด มีระบบ central lock กระจกทุกบานปรับไฟฟ้านะคะ เม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนขอบประตูนะคะเดิมๆเลย สภาพสวยๆ น่าใช้มากคันนี้ ไมล์น้อยนะคะ สำหรับราคานี้นะคะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 0% ได้เลยเครดิตดีฟรีดาวได้นะคะรถทุกคันที่ทำรีวิววันนี้นะคะ ยอดจัดได้เต็มยอดจัดล้นๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็แล้วแต่นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มดาว 0% ได้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์มาด้วยสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะไม่มีแคลรี่บอยนะคะไม่มีแคลรี่บอย ถ้าใครชอบแคลรี่บอยนะคะมีหลายคันเลย คันนี้ก็สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่ได้มีติดแคลรี่บอยมา ใครที่ชอบสำหรับสเปคนี้นะคะ อยากดูข้อมูลรถเพิ่มเติม หรืออยากดูรูปรถเพิ่มเติมทักไลน์หานุกได้เลยนะคะ หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0986276826 นะคะสำหรับคันนี้ 495,000 บาท ไมล์ 60,000 กว่ากิโลนะคะ มาต่อกันอีกหนึ่งคัน สเปคเดียวกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ปี 2016 สเปคเดียวกันเลยนะคะ มีแคลรี่บอยมาให้ลูกค้าพร้อมนะคะรถที่ร้านเรานะคะ คันที่ติดแคลรี่บอยมานะคะ ก็จะลงเล่มพร้อมเลยนะคะ ลูกค้าเอารถไปคือใช้งานได้เลยนะคะ พี่ไม่ต้องไปจดทะเบียนอะไรให้มันวุ่นวายนะคะ เราดำเนินการให้ลูกค้าหมดแล้ว พี่เอารถไปเนี่ยใช้งานได้เลยนะคะ สภาพสวยๆหรือลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ชอบรถสมมุติลูกค้าชอบคันนี้นะคะ แต่ไม่อยากได้แคลรี่บอยนะคะ ก็แจ้งได้ เดี๋ยวจัดการถอดออกให้ได้นะคะ คันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์เหมือนกัน สเปคเดียวกันทุกอย่างนะคะ แม็กอลอยเหมือนกัน สภาพสวยๆเดิมนะคะ กุญแจเป็นรีโมทแบบนี้ก็จะมีกุญแจแคลรี่บอยมาด้วย เปิดให้ดูด้านใน ให้ดูเลขไมล์ก่อน ส่วนมากจะแตกต่างที่เลขไมล์คันนี้ไมล์ 190,000 กว่ากิโลนะคะ คันนี้ขายอยู่ในราคา 465,000 บาทนะคะ สภาพสวยๆ เบาะผ้านะคะ เบาะไม่ช้ำไม่มีแตกไม่มีขาด อย่างที่เห็นสภาพรถอาจจะแบบเลอะๆนิดนึง เพราะว่ารถเข้ามายังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ได้ล้างเลย น็อตเดิมๆนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย ใครที่เน้นเอารถไปไว้ใช้งานนะคะ เน้นที่ ต้องบรรทุกของข้างหลังด้วยนะคะ แคลรี่บอยตอบโจทย์มากนะคะ พี่ๆได้รถไปเนี่ยคือกันแดดกันฝนนะคะ ขนของข้างหลังรถเนี่ยสบายๆเลย ลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าไปติดเองก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะคะสำหรับแคลรี่บอย โลโก้รถมาครบหมดนะคะโลโก้รถมาครบหมด นี่คันนี้ 465,000 บาทนะคะอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมแจ้งมาได้นะคะวันนี้อาจจะทำรีวิวไม่ได้ละเอียดมากนะคะเพราะว่าจะถ่ายให้ดูหลายๆคันถ้าอยากดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องนะคะหรือว่าข้อมูลรถต่างๆนะคะพี่ทักไลน์หรือโทรมาสอบถามนุกได้เลยนะคะ มาต่อกันอีกหนึ่งคัน นี่ คันนี้นะคะก็ราคาอยู่ที่ 465,000 บาท 5,000 บาทเหมือนกันนะคะ บอกก่อนนะคะว่าทั้งหมดเนี้ยสเปคเดียวกันหมดแต่ว่าถ้าพี่มาก่อนนะคะมีสิทธิ์เลือกรถก่อนเลยมาเปรียบเทียบได้เลยว่าชอบคันไหนเป็นพิเศษนะคะมาดูรถจริงและทดลองขับได้เลยคันนี้ 465,000 บาท เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในกัน เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนคันนี้ก็ติดแคลรี่บอยมาพร้อมเลย คันนี้ไมล์วิ่งไป 180,000 กว่ากิโลนี่ สภาพนี้เลยนะคะ ที่เราคัดรถเข้ามานะคะที่เห็นไมล์ประมาณ 180,000 190,000 อะไรอย่างเงี้ยพี่คือ รถเดิมนะคะเน้นรถเดิมเครื่องเดิมนะคะแล้วก็ขับดีเพราะว่าทีมงานเราทดลองขับมาอยู่แล้วนะคะ เลขไมล์ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว เราเน้นเรื่องสภาพนะคะเครื่องเดิม ภายในนะคะเดิมๆนะคะไม่มีการดัดแปลงเปลี่ยนเครื่องยนต์อะไรมานะคะก็เราก็จะรับเข้ามาแล้วก็ ขายราคาประมาณนี้เลยนะคะ 465,000 บาทราคาเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยนะคะรถสเปคเดียวกันอาจจะขายคนละราคานะคะก็อยู่ที่สภาพรถเลขไมล์อะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ แต่รถทุกคันเราการันตีอยู่แล้วว่าไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะอันนี้การันตีเลยลูกค้าสามารถตรวจเช็คประวัติได้นะคะ พาช่างมาดูรถก็ได้นะคะ รถทุกคันเรามีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย เป็นรถสภาพเดิมๆข้อดีเลยนะคะรถพวกนี้เนี่ยที่เราเอาเข้ามาเนี่ย เข้าศูนย์ตามระยะเลยนะคะเช็คประวัติได้ ใครที่สนใจสำหรับคันนี้ติดต่อมาได้เลย 465,000 บาทนะคะมาต่อกันอีกหนึ่งคัน ชอบทะเบียนไหนก็ มาดูได้เลยนะคะ สเปคเดียวกันหมดมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนคันนี้ในราคาเพียงแค่ 465,000 บาท คันนี้ติดแคลรี่บอยมาให้พร้อมนะคะ ติดแคลรี่บอยมาพร้อมลงเล่มพร้อมเรียบร้อยนะคะสเปคเดียวกันหมดเลย สภาพสวยๆ สำหรับคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งไป 180,000 กว่ากิโล 180,000 กว่ากิโลนะคะ รถเข้าศูนย์ตามระยะนะคะ สเปคเดียวกันหมดนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธ ได้หมดนะคะ เชื่อมต่อ USB AUX ได้หมด ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ ที่เปิดรถมาให้ดูทุกคันเนี่ย รถไม่ช้ำเลยนะคะ รถไม่ช้ำเลย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ มันอาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำสปาอะไรเลยนะคะ แต่ว่ารถทุกคันที่เปิดให้ดูเนี่ยคือเด็ดมากนะคะสำหรับรถนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะคะ ทุกคันจัดได้เต็ม มีแคลรี่บอยมาพร้อมนะคะ โลโก้รถมาครบหมด สภาพเดิมๆนะคะ สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลง่ายมากๆนะคะ ใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะสำหรับสีนี้ 465,000 บาท แล้วก็มาต่ออีกหนึ่งคันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคา 485,000 บาทนะคะ ราคาต่างกันนิดหน่อยนะคะ คันนี้ก็สวยเหมือนกัน คันนี้มีแคลรี่บอยมาให้พร้อมเลย สภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวพามาดูเลขไมล์กันเลย สเปคเดียวกันเลย คันนี้นะคะไมล์วิ่ง 110,000 กว่ากิโลนะคะ ก็จะได้ไมล์น้อยนะคะ ไมล์น้อย 485 นะคะ ราคาอยู่ที่ราคาเริ่มต้น 465,000 ถึง 495 นะคะสำหรับสเปคนี้ มีให้เลือกเยอะกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเราได้มาเป็นล็อตเลย สามารถเข้ามาดูรถจริงมาทดลองขับได้ติดจองไปหลายคันแล้วเหมือนกันนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ในโซนของตรงนี้รถเพิ่งเข้านะคะยังไม่มีการติดจองนะคะ ที่มาทำรีวิวทั้งหมด แต่บางคันอะที่เข้าก่อนเนี้ย ติดจองไปบ้างแล้วนะคะ เพิ่งได้มีโอกาสนะคะ มาทำรีวิวให้ลูกค้าดู ก็อยากดูข้อมูลรถเพิ่มเติมนะคะ แจ้งมาได้ บอกก่อนนะคะ รถพวกนี้นะคะที่เราเข้ามาเป็นรถที่ใช้ในหน่วยงานนะคะ รถที่ใช้ในหน่วยงาน คือข้อดีเลยเข้าศูนย์ตามระยะนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าเปลี่ยนอะไรอะไรก็ของศูนย์แท้อยู่แล้วนะคะ เช็คประวัติได้หมดเลยว่ารถทำอะไรมาบ้างนะคะ เช็คได้หมดเลย ข้อดีเลยแล้วรถที่เราคัดมาจากหน่วยงานเนี่ยของที่เพชรยนต์นะคะ เราจะคัดแต่เกรด A มาทั้งหมดเกรด A เกรดพรีเมียมนะคะ อันนี้ลูกค้ามั่นใจหายห่วงได้เลยนะคะว่า ได้รถดีแน่นอนนะคะ นี่อย่างที่เห็นที่เปิดให้ดูทุกคันเลยนะคะรถทุกคันเนี่ย ไม่มีแบบ ชนหนักไม่มีอะไรมาไม่มียับไม่มีเยินมาเลยเบาะทุกคันไม่มีแตกไม่มีขาดเลย เราคัดเข้ามาอยู่แล้วนะคะ เป็นสภาพเกรด A ทั้งหมดเลยนะคะรถมีหลายเกรดนะคะรถมีหลายเกรดนะคะ เกรด A B C นะคะพี่ดูได้เลยนะคะของเราจะคัดมาแต่เกรด A เกรด A 100% นะคะแล้วล็อตนี้ทั้งล็อตเนี่ยจะเป็นรถมือเดียวหมดเลย เช็คประวัติได้ทุกคันนะคะ วันนี้มาคร่าวๆให้พี่ๆดูกันนะคะ ก็ถ้าอยากดูคันไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะคะติดต่อมาหานุกได้เลยนะคะหรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0986276826 เบอร์นี้ add Line ได้นะคะจัดไฟแนนซ์ง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ ทั่วประเทศเลยต่างจังหวัดนะคะก็จัดได้3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะอยากได้รถใช้ จัดได้เหมือนกันนะคะ เราเป็น dealer ใหญ่เปิดทำการมา21ปีแล้วนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับทุกสถาบันการเงินนะคะ จัดง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอน รีบติดต่อเข้ามานะคะย้ำเบอร์อีกที 0986276826 นะคะเบอร์นี้ add Line ได้เลย วันนี้ก็จบการรีวิวเป็นเพียงเท่านี้นะคะใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาใครที่ชอบคันไหนเป็นพิเศษนะคะกลัวไม่ทันโอนจองล็อกรถมาก่อนได้เลยนะคะรถมาไวไปไวแน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอฝากในส่วนของรถทุกคันไปด้วยที่ทำรีวิววันนี้นะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามไปด้วยเดี๋ยวเวลามีรถสวยๆนะคะมาใหม่พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะในส่วนของการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ก็ขอฝากรถทุกคันไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ